จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยมีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบบ้านในครั้งนี้ ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้มีพิธีมอบบ้านกาชาด โดยได้อุดหนุนงบประมาณให้กับอำเภอ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการก่อสร้างและซ่อมแซม รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด หลัง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวร ช่วยเหลือผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ผู้ด้อยโอกาสให้มีที่อยู่อาศัย โดยในวันนี้ได้ทำการมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติจำนวนหนึ่งหลัง ให้แก่นายไทยเถื่อนสุข อายุ เจ็ดสิบสาม ปี บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสอง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีสมาชิกอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันรวม สาม คน มีฐานะยากจน และไม่ได้ประกอบอาชีพ มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ทำให้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ด้านนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัด กล่าวว่าการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในครั้งนี้ ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ป่วย ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสที่ไม่มีผู้ดูแล ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นและเร่งด่วน ที่ต้องให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้มีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอให้ทุกคนน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงหายจากอาการพระประชวร และกลับมามีพลานามัยที่แข็งแรงโดยเร็ว